วันนี้เวลา 18:54 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้พระคาร์ดินัลไมเคิลมีชัยกิจบุญชู มุขนายกกิตติคุณแห่งเขตปกครองกรุงเทพมหานครนำคณะสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยเฝ้าและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทเพื่อเชิญพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของนักบุญแห่งพระศาสนจักรคาทอลิกที่ได้รับการสถาปนาใหม่คือนักบุญจรที่ 23 พระสันตะปาปาและนักบุญจรพอลที่ 2 พระสันตะปาปาซึ่งได้รับมอบจากนครรัฐวาติกันมาอธิษฐานภาวนาขอพระพรจากพระเจ้าขอให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของศาสนจักรคาทอลิกหมายถึงชิ้นส่วนร่างกายเช่นกระดูกโลหิตผิวหนังหรือสิ่งของประจำกายเช่นไม้กางเขนประคำของนักบุญหรือบุคคลอันเป็นที่เคารพของชาวคาทอลิกซึ่งเสียชีวิตไปแล้วและได้รับการเก็บรักษาไว้ ที่เชิญมาในโอกาสนี้คือพระชวีหรือผิวหนังของสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ 23 และพระโลหิตของสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 ซึ่งทั้งสองพระองค์ทรงได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2557 สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ 23 ทรงดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปาระหว่างปี 2501 ถึง 2506 พระองค์ทรงได้รับการยกย่องในฐานะผู้มีบทบาทสำคัญในการฟื้นฟูศาสนจักรให้ทันสมัยและเสริมสร้างเอกภาพในหมู่คริสตชน ทั้งนี้ในช่วงเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆในยุโรปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเคยเสด็จพระราชดำเนินไปเข้าเฝ้าสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นที่ 23 ณ รัฐวาติกัน เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2503 สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 ทรงดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปาระหว่างปี 2521 ถึง 2548 พระองค์ได้ทรงอุทิศพระวรกายเสด็จไปทรงเยี่ยมคริสตชนและเผยแผ่พระธรรมในประเทศต่างๆทั่วโลกอย่างต่อเนื่องตลอดวาระสมัยรวมทั้งการเสด็จเยือนประเทศไทยซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จออกณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาททรงรับสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2527 ในโอกาสนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสกับสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 ถึงความผูกพันระหว่างคริสตจักรโรมันคาทอลิกกับราชอาณาจักรไทยที่มีมาเป็นเวลาหลายร้อยปีตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีจนถึงปัจจุบันตลอดจนความเจริญงอกงามของคริสตศาสนาในประเทศไทยรวมทั้งทรงยกย่องสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นพอลที่ 2 ในฐานะผู้แผ่ความสงบร่มเย็นและความสว่างแจ่มใสแก่ชาวโลกด้วย